สวัสดีครับผมโจ้ครับจากม้าเงิน Perfect นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมงานติดตั้งที่สถานบันเทิงแถวศรีนครินทร์ครับผมพื้นเดิมของเขานะครับเป็นรูปแบบของกระเบื้องยางทากาวเหมือนกันและลวดลายที่ลูกค้าต้องการให้เราติดตั้งนะครับก็เป็นลายหมากรุกเลยซึ่งอาจจะหาดูได้ยากเพราะว่างานติดตั้งหมากรุกเนี่ยต้องใช้ฝีมือพอสมควรเลยครับ สินค้าที่ลูกค้าเลือกเนี่ยก็จะมีเป็นสีขาวกับดำนะครับโดยสีขาวเนี่ยคือรหัส MG30DI3401 ส่วนสีดำเนี่ยเป็นรหัส MG30DI-3402 เป็นรุ่นทากาวทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งดูนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างเชิญเลยครับ และขั้นตอนติดตั้งนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มา survey ก่อนตามภาพที่เห็นเลยครับพื้นของลูกค้าเนี่ยมีความเก่าแล้วก็มีความหลุดล่อนนะครับเป็นเสื่อมสภาพมากๆเลย ลูกค้าจึงให้เราเข้ามาดำเนินการแก้ไข อย่างแรกเลยเราก็ต้องรื้อของเก่าออกก่อน สังเกตดูครับว่าเป็นการรื้อที่ไม่ง่ายเลยเหมือนกันเพราะกระเบื้องยางมีการใช้งานค่อนข้างนานแล้วและมีการเหยียบย่ำอยู่ทุกๆวันทำให้ความแน่นหนาของกระเบื้องยางเนี่ยมันแน่นมากนะครับเราก็ต้องค่อยๆแซะทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น นะครับ โดยลวดลายของลูกค้าของเดิมเนี่ยก็เป็นสีดำ แล้วก็ตัดเส้นสีขาวนะครับแต่ว่าเป็นการวางรูปแบบของข้าวหลาม ต่อไปก็คือการขั้นตอนของการเตรียมพื้นนะครับก็มีการขูดคราบกาวออกนะฮะเพื่อเตรียมการติดตั้ง ต่อไปก็คือการลงกาวนะครับเราต้องลงกาวบริเวณพื้นที่ที่จะติดตั้งก่อน หลังจากกาวเซตตัวแล้วเนี่ยเราก็นำแผ่นกระเบื้องยางทั้งสองสีมาเริ่มติดตั้งได้เลย นี่ครับการติดตั้งเนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันต้องสลับลายแล้วก็ ไม่ได้เป็นการปู1ต่อ1ในแนวตรงๆเป็นการปู1ต่อ1ในแนว45องศาซึ่งเป็นลายเฉียงๆของตัวห้องฉะนั้นสังเกตดีๆครับงานพวกเนี้ยมันจะยากตอนเข้าเสาเข้ามุมเข้าขอบต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับผลงานของม้าเงินเพอร์เฟคในรูปแบบของการติดตั้งตารางหมากรุกสร้างความแปลกตาสร้างความแปลกใหม่ให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับให้ทางม้าเงินเพอร์เฟคนะครับได้มาโชว์ฝีมือในการติดตั้งลายหมากรุกในที่แห่งนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากให้ทางเราประเมินราคานะครับเรายินดีประเมินราคาให้ฟรีเลยนะครับหรือว่าถ้าท่านอยากให้เราเข้าไปสำรวจพื้นที่นะครับก็สามารถติดต่อพนักงานขายของเราผ่านทาง LINE แอดหรือทาง Facebook ได้เลย LINE แอดตามนี้เลยครับ ส่วน Facebook Fanpage ก็ตามนี้เลยครับ สุดท้ายขอฝากผลงานของม้าเงินเพอร์เฟกไว้ด้วยนะครับ เพราะม้าเงินเพอร์เฟกบริการด้วยใจใส่ใจทุกตารางเมตร สวัสดีครับ